สวัสดีค่ะ มาพบช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนเป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันพระใหญ่นั่นเองนะคะทุกคน พี่เอ๋ร้านซักผ้ามาซักเซ่นะคะ ทุกคนได้สั่งหมี่คลุกแม่รส50 กล่องนะคะ แล้วก็นานุชเนี่ยสั่งอีก 10 กล่องนะคะ แม่รสแม่แอน แม่เนียน รวมกันแล้วเนี่ยเป็น 72 กล่องนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลย เยอะมากน้องใบตองช่วยแม่รถทำด้วยนะคะทุกคน
ใช่ แม่รถขอบอกเลยนะคะ งานนี้ถ้าไม่ได้น้องใบตองช่วยแม่รถไม่มีทางทำทันนะคะ เพราะว่าแม่รถเริ่มทำตอนป่ระมาณ
ใช ตี 5ไหม
แม่ไปซื้อของตี 5แต่แม่เริ่มทำประมาณ
6 โมง
6 โมงกว่านะคะ คือ72 กล่องเนี่ย ถ้าไม่ได้น้องใบตองช่วยนี่แม่รถแย่แน่ๆ
ใช
อันเนี้ยค่ะนี่เราก็จะโชว์นะคะ1ถุงมีเท่าไหร่คะน้องใบตอง
่ หนึ่งถุงมี8 กล่องนะคะทุกคน
มี1ถุง8กล่อง แล้วมีทั้งหมดกี่ถุงนะคะ
มีทั้งหมด9 ถุงค่ะ
นับให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะทุกคน
9ถุงนะคะ72กล่องค่ะทุกคน
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็พร้อมไปแจกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็จะมีเกี๊ยวทอดให้ด้วย แล้วก็มีตะเกียบเครื่องปรุงถุงนะคะ มีพร้อมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะทุกคน
ไป เราไปกันยัง
ไปกันเล
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแจกหมี่คลุกกันนะคะทุกคน
ย ใช่ จะหมดไหม
ไม่พอสิ โอเคป่ะ
<laughs> ตามไปกันเลย
ตอนนี้นะคะ แม่รถน้องใบตองนะคะ แม่แอน แม่เนียน แล้วก็แม่ออมนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ร้านมากาเซ่แล้วนะคะ มาซักซี่ มาซักซี่ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะมาซักซี่นะคะ ก็ตอนนี้ก็
ใส่เลยเนาะ ใส่เลยเนาะ
มี
ไม่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนไหม
ค่อยรอบอกรอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
โอเคโอเคโอเค
เอาไปตั้งถ่ายรูป เอาเครื่องปรุงใส่ให้หมดก็พอแต่ว่าไอ้เนี่ยเอาไปยกไปตั้ง โอเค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 
ตอนนี้นะคะก็คนมาหมดแล้วนะคะ72กล่องทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็เอาเครื่องปรุงเอาเกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวด้วยลูก แม่จ๋า เอาเกี๊ยวใส่ด้วยลูก นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเรียงแจกกันข้างหน้านะคะ ชื่อร้านมาซักเซ่นะคะ ทุกคน ก็พี่เอ๋นะคะ เป็นคนใจดีมากๆ ก็จะมาแจก ของในทุกๆวันพระใหญ่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาก็ได้มาแจกของอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน
คุยเดินมา
เดี๋ยวเรามาคือเรามาใส่มา
เย้น้องออมมาแล้วออมมาแล้ว
ร้อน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 
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียงก่อนนะคะมาช่วยแม่ลูก
ขอบคุณมากเลยนะ เปรี้ยวใส่แล้วก็ส่งมาหาบีโอเคนะ มันจะต่อเนื่องกันแล้วก็น้ำสดตอนท้าย แล้วก็จัดเลยเหรอพี่ว่าเริ่มจากวางเลย
ตอนนี้นะคะ น้องออม น้องใบตองนะคะ ช่วยกันเรียงหมี่คลุกเพื่อที่จะแจกแม่ออมนะคะ
เรียงเลย
72 กล่องแล้วค่ะทุกคน มีน้ำมีนมเช่นเคย มีนม มีน้ำ มีขนมด้วย แม่เก็บถุงให้ ถุงแม่ค่ะลูกโอเค ค่ะ ต่อถุงให้แม่ค่ะลูกโอเค
เลย ไม่ไหนเนี่ยสาว ซื้อไข่ลูกหนึ่งแล้วใช่ไหม นี่แล้วก็ส่งมานี่แล้วเราจะเทเราแม่จะเท น้ำแล้วที่เราเริ่มเทวางตรงนี้แล้ว เริ่มเหรอ ไปเป็นคนแล้ว
วันนี้นะคะ วันวิสาขบูชา เดินมาเลยค่ะ ดีค่ะลุง ขอบคุณนะคะ น้ำด้วยค่ะ ขอให้ร้านค่ะเฮงๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปดิ เร็วเร็วเร็ว
ต่อคิวเอาเลยค่ะ เขาทำบุญจ้ะ
เราหน่วยเซลฟี่
ไปแม่ไปยืนเลยถ่าย นี่นะคะ วันนี้วันวิสาขบูชาเป็นวันพระใหญ่นะคะ ที่ร้านมาซักเซ่นะคะ เขาจะทำโรงทานในทุกๆวันพระใหญ่ก็จะมีแม่เนียนแม่แอนแม่ออมนะคะ แล้วก็แม่ๆอีกหลายคนในช่วยในการ ร่วมบริจาคนะแม่รถก็ร่วมด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นหมี่คลุกนะคะ ทุกคนวันนี้แม่รถตั้งใจทำมากๆขอให้ทุกคนที่มากินหมี่คลุกวันนี้อร่อยอร่อยทุกคนนะคะ ทุกคน
ครับ
หมดหรือยังคะอันนี้หมดเอาออกเลยลูก
ได้ยัง
หยิบถุงข้างหลังขึ้นเอาถุงข้างหลังมาใส่
ได้เลยค่ะได้เลยครับ
อ่า หยิบส่งให้แม่ลูกมันจะทิ้งส่ง กินให้อร่อยนะคะ ไม่มีขายนะคะ อร่อยและหาซื้อไม่ได้นะ อร่อยไหม จะมีเฉพาะวันพระใหญ่เพราะตอนนี้ไม่ได้ทำขายแล้ว เอาจริงอะทำเองทำเองของ ได้ค่ะ
เอากินทุกวันมาแล้วไป
<laughs>
หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยนะ อ่ะต้องปรุง เจ๊ต้องปรุงเดี๋ยวนะ ไม่มีได้ไงเนี่ยมันก็เหลือ3ใบไงใครไม่เอาถุงไม่มีถุงใส่ได้ไงถุงที่แม่รถใส่กล่องมาเอาใส่ได้เลยไม่ได้ถุงถุงใหญ่ครบไหมเอาตะเกียบหน่อย
แจกหมี่คลุกค่ะมีคลุกไหมคะ
หมดหรือยัง ใช่อารมณ์ให้นม ครบโอเค ตะเกียบมายังยัง โอเคครบ
อ่า
เพราะว่าถุงไม่พอแล้วค่ะ ไปใส่คนเลยค่ะ เอามามา
ถุงมันใหญ่ไปหน่อย
นี่ยังไม่ใส่นมกับขนมเลยลูกแก้วแก้ว มาทันอ่ะ นี่แล้ว
เหลือแต่น้ำหมดแล้วเอาไปกินสองกล่องลูก
มา อ่ะ
อ่ะน้องไว้กินสองกล่องเออ
ไป แล้วหมดแล้ว
เหลือนะ
น้ำเอาไปแจกน้ำกับขนม
เอ ตอนนี้เป็นไงคะน้องใบตอง
ตอนนี้ก็แจกหมดเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ หมดเกลี้ยงเลยแป๊บเดียวเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่เตยด้วยนะ และอย่าลืมไปกดติดตามช่อง DRL ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บาย เจอกันใหม่ในวันพระใหญ่นะคะ มาซักผ้าที่ร้านมากาเซ่กันเยอะนะคะทุกคน เย้ bye bye